เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ What the fuck Realm นะครับผมใน part ที่สองกันแล้วนะครับโอเคก็อ่ามาต่อกันดีกว่านะครับผมก็ part นี้ผมก็เพิ่งอ่ากลับจากโรงเรียนเลยนะครับแม่เอาเดี๋ยวกดอะไรวะเนี่ยอ่าโอเคครับผมซึ่งตอนนี้ครับมันเป็นเวลากลางคืนนะครับผมเพราะฉะนั้นครับอ่าด้านบนของเราครับผมมันจะมีอ่าชาวบ้านนะครับผู้แสนอ่าโหดเหี้ยมนะครับผมรอผมอยู่มากมายนะครับอ่าสังเกตจากในแมปก็รู้นะครับผมว่ามันมีเป็นแสนตัวเลยนะครับซึ่งถ้าผมออกไปนี่อ่าแน่นอนว่าผมตายแน่นอนนะครับผมอ่าซึ่งในรอบนี้ผมผมจะเดินทางนะครับไปทางอ่าทิศเหนือนะครับใช่ป่าวะอ่าผมจะเดินทางนะครับเอ้ยเอ้ย โอ้มึงมายังไง ไอ้บ้า พวกแกมากันยังไงเลยวะเนี่ยโอ้โห ก็คืออ่ะผมไปเปิดอ่า map ดูนะครับผมก็คือใน map นะครับผมเจอเขตอ่าที่ผมตามหานะครับผมคือรอบนี้เนี่ยอ่าผมมาตามหาเขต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 เอ้ยทำไมมัน lag วะอ่าผมไปรวม mod ออกแล้วนะแต่ทำไมมัน lag อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้คือมันมี monster เยอะครับผมเอาไงดีวะเนี่ยอ่าเราจะยอมอ่ามอบดูเราจะยอมมอบตัวดีกว่านะนายโอเคเฮ้ยมัน lag อะไรของมันวะเนี่ยโอเคมานายมาฆ่าเราซะเอือเอือไม่ยอมฆ่าไม่ฆ่ากูสิวะมาเอามาเอาเอาเอา friendly ซะงั้นเว้ยเออฆ่าดีครับไอ้บ้าไอ้บีซีจงฆ่าฉันให้ตายดีกว่าเอาเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคผมในรอบนี้นะครับผมจะเดินทางนะครับผมอ่าไปไปทางทิศนู้นนะครับเดี๋ยวผิดทางผิดทางอ่าต้องอ่าเดินทางนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าผมจะเดินทางออกมาทางทิศนี้นะครับเพราะว่าอ่าทางทิศนั้นมันจะมีเฮ้ยโอ้อย่าพึ่งดิไอ้บ้าอย่าพึ่งเออเรียบร้อยเลยนะครับบอกเลยว่าอ่าตอนกลางคืนเนี่ยมันยิ่งกว่านรกนะครับผมอือหืออือหือเอาเข้าไปเฮ้ย creeper อย่าพึ่งพี่นะครับโอเคอ่ะผมจะเดินทางไปทางนี้นะครับผมก็บอกมันอ่าหลายรอบแล้วนะครับก็คือ <gasps> อย่าพึ่งครับพี่ผมขอหนีก็โอ้โหดักหน้าผมเลยครับโอเคคือด้านนี้ผมมันจะมีเขตแผนอยู่นะครับถ้าผมอ่าตราไม่ฝาดนะครับผมเพราะว่าผมไปอ่าเปิดมานะครับในแมปนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะมาถูกทางหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าอ่าน่าจะเป็นทางนี้นะครับซึ่งนี่ไงมันจะมีหมู่บ้านอยู่นะครับผมมันจะเป็นหมู่บ้านยักษ์นะครับอ่ เฮ้ยอ่าไม่ใช่หมู่บ้านของยักษ์นะครับผมอ่าแต่จะเป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งอ่ากระตุกมากมายเลยนะครับเนี่ยโอเคโอ้โหนี่ไงนะครับหมู่บ้านอาที่แสนอับโชคนะครับผมโอเคเอ้ยอย่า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 โอ้โอ้ยกาดกาดกาดเออ อ่ะอันโนยิงตรูเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราอาสามารถทำการทีเฮ้ยอย่าพึ่งกูจะทีพีเอาแต่กดผิดโอ้ตายแน่นอนเลยครับผมไม่เป็นไรอ่านี่ไงผมเราสามารถทำการอ่า ที พี ได้นะครับแล้วโอเคครับผมเราสามารถทำการวาร์ปมาได้นะครับตามนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมใกล้ตายแล้วนะครับผมโอ้โหพี่อย่าพึ่งเหอะผมให้ผมมีชีวิตรอดสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับผมซึ่งน่าจะเป็นด้านขวานะครับที่มันจะมี monster แบบอ่าไม่ใช่ อ่าน่าจะเป็นด้านขวาเนี่ยครับผมที่มันน่าจะมีอ่าเป็นเขตแพนนะครับหรือว่าเขตที่ผมตามหาอยู่นะครับผมอ่าผมจะวิ่งไปให้ไกลที่สุดนะครับซึ่งก่อนนั้นโอ้ยยาโอ้โหอีกแล้วนะครับมีปัญหากับผมมากมายขนาดนั้นอุ้ย โอ้มามาเจอของแล้ว เอ พี ซี ไหนไหนมาไฟมาไฟอยากได้อยากโดนไหมเอา steel boot เอาทำไมใส่ไม่ได้โอเคต้องใส่แบบอย่างนี้ด้วยนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยวิฟวิฟคืออะไรวะอู้มี crowbar นะครับผมของตบหน้าหันเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีซอสเค็มแบบดีนะฮะผมกงเกลือแล้วนี่คืออะไรครับทอนซอนนี่คืออะไรครับอ่าน่าจะค้าเป็นของได้เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมปล่อยมันไปนะครับซึ่งตอนนี้เราได้ของมาแล้วนะครับอ่าผมว่าเราจะไป อ่าเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยโอ้อยากมาอยากมาอยากจะมาสู้กันมาสู้กันหน่อยไหมมาสู้กันหน่อยไหมเนี่ยอ๋อ เข้าบ้านไม่ได้เหรอตัวเองตัวเองเธอตัวเองเสร็จเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ วิมัน drop เนื้อด้วยว่ะครับ โอ้โหงี้เสร็จเลยนี่ครับ เอ พี ซี แม่เจ้านี้ช่าง ใจดีต่อฉันซะเหลือเกินวิกาดโดนโจมตีครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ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 เกิดตายวนเวียนอยู่นั่นแหละไอ้บ้ากินอาหารต่อครับโอเคผม part นี้ครับภารกิจของเรานะครับผมเราจะไม่ขออาตั้งอาไว้อะไรมากมาย <laughs> ไว้อะไร อ่าภารกิจของเรานะครับผมคือการที่ผมจะเดินทางนะครับเอาทำไมแมปมันมืดๆอ่าผมจะจะเดินทางนะครับผมมาทางนี้นะครับเพราะว่า อ่าตรงนี้มันจะมีเขตแผนที่ผมตามหาอยู่นะครับผมซึ่งถ้าผมถึงเขตแผนนะครับผมจะทำการอ่าขุดเหมืองหนีทันทีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเจอของเทพนะครับของเทพนั่นก็คืออ่าอันนี้นี่เองเลยนะครับผมโอเคเก็บมาครับอ่าผมว่าบางทีเราเราคงต้องไปรบไอ้ mod อ่า เอ็น พี ซี ออกมาแล้วแล้วมั้งครับคือที่ lag นี้ไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับ lag ที่ mod เอ็น พี ซี ทั้งนั้นเลยครับผมคือผมคือเอาจริงๆอ่ะอ่าผมลบ mod ออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามัน lag เพราะ เอ็น พี ซี นะครับผมซึ่งไอ้ Cookie Monster นี่อยากมีปัญหาเลยวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย creeper chicken Creeper ไก่ไอ้บ้านี่ไงออกไปซะโอ้เรียบร้อยอุ้ยมัน drop คุกกี้ด้วยว้าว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 คุกกี้ไก่เอ้ยไม่ใช่อ่า creeper ไก่จงไปจากฉันซะโอเคเฮ้ยอย่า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 ไม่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 อย่าอย่าอย่าเข้ามาจ้านี่แน่อะไรบ้ามีปัญหาอะไรหนอโอ้นี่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 กาดช่วยผมครับพี่กาดครับช่วยผมด้วยครับเขาจะฆ่าผมแล้วครับแล้วเขาหนีไปไหนไอ้บ้า เอ็น พี ซี นี่นะนี่นะมีของแล้วเว้ยเฮ้ยกระจอกมากนะครับโอเค อ่าผมจะมาเก็บเสบียงนะครับผมจากหมู่บ้านนี้ให้ได้มากเยอะจะ เยอะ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 อุ้ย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 เนี่ยครับเนี่ยครับมันเกิดมาเยอะมากเลยครับผมเดี๋ยวกันนะอย่าอย่ามีปัญหาเฮ้ย อย่ามีปัญหาอะไรโอ้โหมันเยอะไปนะบางทีบางทีพี่ก็เยอะไปครับผมคือผมว่าเราต้องไปลงเหมืองอะครับแล้วก็เตรียมคงเตรียมของแล้วค่อยขึ้นมาด้านบนนะครับผมเพื่อไม่ให้ ตัวอะไรวะเนี่ยโอเค อ่าผมจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ครับเราจะทำการขุดเลยก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่มาที่นี่อีกแล้วนะครับผมหวังว่าจะไม่มีโอ้โห หวังว่าจะไม่มีไอ้บ้านนี้รออยู่ครับออกไปเออนี่คืออะไรขุดได้ไหมขุดนานมากเลยอ่าไม่มีโว้ อืมมันยืนจ้องหน้าอย่างนี้อ่านะครับเนี่ยโอเค นี่ขุดออกมาตรงนี้แล้วก็อ่าเข้าไปทางด้านสมุดอ่าเรียบร้อยนะครับแหลกเรียบร้อยแล้วเอออ่าเอ้ยอะไรอ่ะตรงนู้นมีอะไรอ่ะมันคืออะไรครับผมแผนทงแผนที่เลยครับเอาไม่ใช่ อ่าอะไรวะเนี่ยโอ้ตูไม่รู้เรื่อง <laughs> ตูไม่รู้เรื่องแต่เอ็งยังอย่าอย่าเข้ามาเลยบอกเลยว่าอย่าเข้ามาเอาหายไปแล้วเฮ้ยไก่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่บ้าเลยวะเนี่ยไก่ไก่เลือดเยอะกว่าผมอีกครับไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยไก่ไก่อุ้ยไก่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 โหดไก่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 โหดแล้วค่ะไก่โหดโอ้ไก่มี regen เลือดด้วยมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็นโลกที่ what the fuck มากเลยนะครับโอเคอย่าเพิ่งกดติดกินอาหารก่อนได้ปะล่ะ โอเคครับผมอ่ะผมไม่อยากรอเช้าครับเพราะว่า mod นี้มันเช้านานมากครับผมอย่างคิดไปแล้วเนี่ยผมรอแบบทั้ง part เลยนะครับกว่ามันจะมืดใช่ไหมโอเคครับผมคิดว่า mod นี้นะครับผมน่าจะเป็นอ่า mod ที่มันเช้านานมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเก็บเสบียงให้ได้มากที่สุดนะครับผมอย่างไอ้พวกนี้นะครับคือมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมคือปล่อยไปอ่ะข้าวมันก็ไม่โตนะครับเนื่องจากว่าอ่ะมันไม่มีน้ำลอยโอ้หล่อหล่อเลี้ยงอย่าเพิ่งมาตีตูได้ไหมอย่าเพิ่งมาตีตูได้ไหม โอเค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  โดดีโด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 วีมีบ้านมีบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม ซี ไม่ใช่ตัวธรรมดาด้วยเว้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ยเยอะอย่าอย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโคบาโครบาโครบาเอาหายหายหัวไปไหนออกมาซะไอ้บ้า เอ็น พี ซี โอ้โห จะตายแล้วก็หนีโอเคครับผมเสบียงไม่น่าจะอ่า เอาจริงๆเสบียงแล้วก็มีครับผมเราเอามาแค่ seed พอนะครับโอเคผมจะเดินทางนะครับผมแล้วตอนนี้ตัวกูอยู่ตรงไหนครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ตัวผมอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงโอเคครับจุดสีฟ้าเนี่ย map เนี่ยครับผมโอเคผมจะเดินทางไปทางนี้นะครับน่าจะมีเอ้ยเดี๋ยวอ๋อหรือว่าตรงนี้วะที่มันจะมีของอ่าผมจะลองเดินทางไปทางทิศใต้ไอ้ทิศใต้มันก็ทิศที่ผมตายหรือเปล่าวะ ไม่เดี๋ยวก่อนนะไม่มั่นใจไม่มั่นใจไว้ไม่มั่นใจเอ้ยแต่ความจริงเราพักที่หมู่บ้านนี้เราก็น่าจะรอดนะครับผมเพราะว่าอ่าชาวบ้านมันเข้ามาในนี้ไม่ได้ครับดูจากอ่ารูปร่างลักษณะแล้วครับแต่มันตีกูได้ครับเอ้ยไก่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 โอ้โหไอไก่บ้าแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานไม่ใช่เหรอนะตั้งหนึ่ง part เลยนะเว้ยแม่เฮ้ยไก่ไอไก่โหดไอไก่โหดเดี๋ยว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 ไก่มันโหดครับไก่มันโหดพอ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 วิมุมนั่นผมหิวเร็วมากเลยมันเกิดเรื่องบ้าเลยขึ้นมาเนี่ยเป็น mod ที่หิวเร็วแบบโอ้โหเฮ้ยไก่อุ้ยอุ้ยยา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 อีกทีเดียวอีกทีเดียวโอเค โอ้โหอย่าพึ่งเลยครับปิดประตูรอเลยครับผมเอาปล่อยเลือด regen ไปก่อนครับเฮ้ยมันจะสเต็กนะครับเนี่ยโอเคเอ่อผมจะอืมคือผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีเขตหรือเปล่านะเอ่อเนี่ยคือผมไม่มั่นใจฮะว่าตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดีครับที่ผมจะเดินทางไปครับแต่ว่าอ่าแถวๆนี้ผมมันจะมีอาเขตแผนที่เราตามหามาสองสาม part แล้วนะครับผมซึ่ง เราน่าจะไปได้แล้วนะครับโดยการที่เราจะวิ่งเฮ้ยมันมันอาหารมันเลือดมันเลือดโว้ยมันหิวช้ามากนะครับโอเคซึ่งเราจะวิ่งไปทางด้านซ้ายนะครับผมอ่าโอเคครับผมเพื่อไม่ให้ตายผมจะทำการรอก่อนนะครับอ่าซึ่งตรงนี้จะมีหุ่นฟางอยู่นะครับผมอ่ะหุ่นฟางมันสามารถทำเป็นบอสได้ใช่ไหมแต่ว่าเราคงไม่เอามันออกมาหรอกวิชาแล้วเว้ยเว้ยมันเช้าเร็วพอตัวอยู่เหมือนกันนี่หว่าครับแต่ว่าไอ้มืดนี่มืดนานมากเลยนะอืมก็ถือว่าโอเคสำหรับเราอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอ่าอุ้ยโอ้โหอ๋อนี่ก็ตรงที่กูมานี่หว่าครับจะตกใจทำไมอ่าตอนนี้อู้โอเคอ่ะผมว่าถ้าเราตามทางด้านนี้ไปครับผมน่าจะเจอกับสิ่งที่เราตามหาอยู่นะครับซึ่งโอ้โหหมู <laughs> turning pig โอ้โอ้ my god โอ้โอเคนะครับเราจะเดินอ่าเราจะเดินทางตามทางนี้ไปนะครับผมซึ่งในอา mod นี้นะครับผมผมไปเช็คเช็ค mod มานะครับก็ได้เป้าหมายมาเยอะพอสมควรนะครับผมก็จะมีการขี่ไดโนเสาร์นะครับผมไปอวกาศนะครับ <laughs> อ่ามันไม่ได้รวมกันนะครับผมคือการอ่าที่ผมจะทำการอ่าเลี้ยงไดโนเสาร์นะครับผมเพราะว่าผมลง mod ไดโนเสาร์มานะครับแล้วก็จะทำการหนีก่อนนะครับจังหวะนี้เพราะว่ามันมองตาผมแล้วนะครับผมโอเคอ่าแล้วก็ผมจะทำการอ่าขี่นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีชื่อบอสขึ้นมาอ่าแล้วก็ผมจะทำการเนี่ยผมไปอวกาศเนี่ยผมเนื่องจากว่าผมลง mod อ่า Villager Spider โอเคอันเนื่องจากว่าผมลง mod นะฮะผม mod โอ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 เออยังพูดไม่ทันขาดคำเลยครับไอ้บ้า โอเค ที พี มานะครับผมอ่าเนื่องจากว่าผมลง mod นะครับผมอ่า Galacticraft มานะครับจะเป็น mod ไปอวกาศนะครับผมบอกเลยว่าอาซีรีส์นี้ทุยซีซีรีส์นี้นี่คืออะไรซีรีส์นี้นะครับผมน่าจะยาวพอสมควรนะครับซึ่งอ่ะผมเจอเขตป่าว่ะครับแต่ผมไม่เจอเขต plant นะครับผม oh my god อยากอุ้ยอะไรอ่ะแคร็กเกสซอมบี้ซอมบี้หิวหวยโอ้โหซอมบี้โดนหมูปะทะนะครับผมซอมบี้แพ้หมูแล้วนะครับจังหวะนี้แต่จังหวะนี้นี่กูจะแพ้ชาวชาวบ้านแล้วนะครับอ่าถ้าลงน้ำเอ้ยเดี๋ยวนะอ่า monster มันกลัวน้ำหรือเปล่าครับใช่ปะหวังว่ามันจะกลัวน้ำนะครับโอ้มันกลัวน้ำแต่ เอ็น พี ซี มันไม่เอ้ยมันกลัวน้ำโอ้โหมันกลัวน้ำวายวายวายกากวายกากวิเจออะไรอ่ะผลไม้เลยครับเอาเจอซอมบี้หิวหวยวิอย่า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 วิมันลงมาได้นี่หว่าครับโอเคเราจะจัดการมันก่อนเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้มันมาทำอะไรกับเรานะครับอ่าเพราะว่าถ้าเราโดนมันตีครับผมเราจะติดเชื้อซอมบี้ด้วยนะครับเนี่ยอ่าเพราะว่าผมลง mod อ่าซอมบี้มาด้วยนะครับโอเคอ่าตรงนั้นมันมีของอยู่ครับผมเรากลัวตายมากครับแต่ว่าเพื่ออาหารของเราครับผมอ่าในการเอาชีวิตในวันต่อไปนะครับ <laughs> พูดสงงเลยนะครับผมโอเคครับเราจะเอามันมาวิมันเอามาไม่ได้แต่ก่อนแต่ก่อนแต่กลับมาก่อนกลับมาก่อนครับอ่าผมมีไอ้นี่ครับผมโต๊ะคราฟครับผมว่าอาจจะต้องใช้เป็นขวานขุดนะครับซึ่งผมจะทำการทำขวานนะครับผมโอ้โหของลกตัวมากนะครับมี copper อยู่ครับผมซึ่งมันทำเป็นของ copper เหมือน Stardew Valley ไม่ได้นะครับผมคนละเกมแล้วนะครับอ่ามีถุงเงินถุงทองด้วยนะครับเนี่ยคืออะไรวะครับไม่รู้เว้ยปล่อยไปครับโอเคขวานอ่ะผมมีหินไหมเอามีอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็เอามาเลยนะครับอ่าโอเคอ่าตกเอานี่กูทำ pickaxe มาทำไมเนี่ยบอกจะทำขวานไอ้บ้าทำผิดหลอนอะไรเนี่ยจะทำขวานโถเอ๋ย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 โอเคขวานมานะครับผมอ่าบางทีอาจจะต้องใช้เป็นขวานในการตัดไม่ได้ตัดต้นไม้แทนก็ได้ครับผมอ่าอย่าเพิ่งมานะอุ้ยทำไมมันตัดนานมากโอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมลง mod ตัดต้นไม้ไวมานะครับผมนี่ตัดทีจะมาตั้งแผงเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือไอ้บ้ามันไม่มีผลไม้ตามมาเว้ยแต่ว่าอะไรเนี่ยอุ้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 ยมันลงน้ำได้ลงน้ำได้อุ้ยนี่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 ครับเราไม่สู้ครับเราไม่สู้เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งเลยนะครับเนี่ยโอเคครับ part นี้เราเราจะตามหาอาเขต plant ของเราโอ้โหชาวบ้านใจเย็นๆนะครับโอเคเฮ้ยจะใช่ไหมนั่นอ่ะโอ้โหเจอแล้วครับผมเขต plant ที่เราตามหามาแสนนานนะครับผมซึ่งเราว่าอ่าซึ่งผมอุ้ยโอ้โหต้นซากุระนะครับโอเคซึ่งผมคิดว่าผมจะเลาะนะครับผมไปตามอ่าแม่น้ำน่าจะโอเคที่สุดนะครับผมอ่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรอดตายนะครับจากอ่าเหล่า monster ทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมโอเคซึ่งผมจะทำการทิ้งของนะครับที่มันไม่จำเป็นไปก่อนนะครับผมเผื่อต้องการเก็บของในอนาคตนะครับโอเคเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยหมูน่ารักโอ้โห หมูน่ารักอ่ะหมูน่ารักหมูน่ารักเอ้ยเดี๋ยวหมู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 ลืมลืมลืมโอ้โห mod หมูโหด mod หมูโหดเว้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นพี่หมูพี่หมูโอ้โหไม่น่าไปฆ่าหมูเลยครับลืมไปว่าอ่า mod นี้นี่หมูมันมันเฮ้ยอะไรอ่ะอู้ผลไม้ว้าวโอเคครับผมแม่ตามป่านี่มีอ่าของไอเก็บมากมายเลยนะครับเนี่ยโอเคโอเคโอเคเขตแผนของผมนะครับเจอเขตอุ้ย ชาวบ้านอุ้ยเดี๋ยวนะฝนตก อู้ ชาวบ้านเอ้ยไม่ใช่ครับผมอ่า เอ็น พี ซี นะครับมันกลัวฝนใช่ไหมเพราะว่ามันอ่าน่าจะใช้ชีวิตตามอ่า Enderman เนี่ยผมใช่ปะโอเคครับเพราะฉะนั้น เอ็น พี ซี น่าจะกลัวฝนนะครับอ่านี่เสร็จตัวเลยนะครับแล้วนั่นอะไรอุ้ย ต้นไม้ยักษ์เลยวะนั่นน่ะอู้อลังการนาซ่าหน้าไม่มองมากนะครับหน้าไม่มองคืออะไรครับหน้าไม่มองสิโอเคอ่าตรงนี้มีวัวอยู่นะครับผมผมไม่กล้าตีมันเลยนะครับเพราะว่าลองลงลองหน่อยอุ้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 ยนั่นไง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 ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนครับน้ำคือสิ่งที่จะทำให้เรารอดนะครับผมโอ้โห drop ของเหมือนวัวเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไร ตัวบ้าอะไรครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวบ้าอะไรครับ เฮ้ย ตัวบ้าอะไรครับเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอขอเอาเนื้อมาก่อนเอาเนื้อมาก่อนโอเคโอเคนะครับซึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเอาเนื้อมาสิเนื้อมา โอ้ยโอ้ยอยาอยาอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยอยาโอ้เออโอเคกลับมาได้ครับกลับมาได้อ่าผมเจอ creeper ครับผมอ่าหวังว่า creeper จะไม่ฆ่าเราครับเพราะว่า creeper เขาโหดมากนะครับผมอ่าผมมีความคิดนะครับที่ว่าจะให้ creeper เราอ่าที่จะให้ creeper เขาคุ้มครองเรานะครับผมอ่านั่นคือความคิดของผมนะครับโอเคอ่าเขาไม่ฆ่าเราจริงๆด้วยครับผมแม่แล้วเขายังคุ้มครองเราได้อีกนะครับโอ้เป็นสิ่งที่แจ่มใจแจ่มแจ่มว้าวมากแต่ว่ามันตัวอะไรอ่ะดูดิ เหมือนเป็น Enderman จิ๋วครับผมนี่ครับ Ender Mini ครับเอาตายไปดิอีป้า Enderman จะมาฆ่าใครครับเอาเดี๋ยวนะโอเคไม่ใช่ creeper ใช่ไหมตีตีละอุ้ย มันตีแรงมากมันตีแรงมากอุ้ยมันมีเยอะมากเลยครับอ่ามีบอสไก่ด้วยนี่ <laughs> มีบอสไก่เกิดด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับผมอ่าเป้าหมายของเราในคลิปนี้ครับคือการที่เราจะเดินทางไปตรงอ่าโคนต้นไม้ตรงนู้นนะครับผมอ่านั่นคือเป้าหมายของผมโอ้ย พอก่อนดีพอก่อน โอเคครับเราจะทำการบุกป่าฝ่าดงนะครับผมซึ่งผมจะทำการเตรียม shovel ไว้นะครับผมเพื่อที่ผมจะทำอุ้ย เฮ้ย creeper มันตีเราเหรออะไรกันน่ะโอ้ creeper ไม่เป็นมิตรเลยครับทำไม monster มันไม่เป็นมิตรเลยวะ อะไรกันนักกันหนาละเนี่ยโอเควิ่งไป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 ครับผมเราจะวิ่งมาที่นี่ครับที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับผมโอเคครับผมอ่าตรงนี้แล้วกันครับที่ผมจะสร้างเป็นเมืองเฮ้ยยังไง เจอแรงกบดานแล้วครับผมเจอแรงกบดานเลยครับโอเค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 เลยนะครับงี้เสร็จเลยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้อย่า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 ไม่เอาดิไม่เอาดิอย่าอุ้ยอุ้ยค้าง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 อุ้ยเฮ้ย For the night ตัวอะไรวะ อย่าพึ่งนี่อู้อย่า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 โอ้โอ้โอ้ โอเค ซอมบี้เฮาเอ้ยโอ้ยโอ้มาอย่างเยอะมาอย่างเยอะมาอย่างเยอะไปใกล้ไปใกล้โอ้โหมาโอ้บางทีพี่มันก็มาเยอะไปครับเออมาอย่าพึ่งครับโอเคโอเคผมมันหายไปหมดแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีบานเบอะเลยเนี่ยก็ก็ขอขอขุดขอขุดขอขุดนี้โอ้โหมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ววะโอ้โหมีปัญหาอะไรนักหนาวะเนี่ยไอพวกบ้าไปสินะครับโอ้ โอเค เฮ้ยหายหมดแล้วมันหายหมดแล้วโอ้โหขุดขุดขุดเลยขุดเลยหายกุ๊กขุดเลยโอ้โหเอาของมาเลยอุดเลยบล็อกอะไรไม่รู้เอาเดี๋ยวมันจะขุดไม่ได้เหรอเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานะครับพี่ครับโอเค โอเคผมก็อ่าคลิปที่แล้วนะครับจบใน รูหนูนะครับผมก็คลิปนี้ก็มาจบในรูหนูต่อนะครับ <laughs> อ่าแต่ว่ามีอัปเดตนะครับผมคือเราได้ชุดเกาะโอ้โหได้ชุดเกาะเกือบพังมานะครับ โอเคผมก็ต้องอ่าขอจบเอาไว้ก่อนนะครับผมสำหรับ mod นี้นะครับผมโดยคลิปหน้าผมผมอาจจะมีการเคลียร์ mod รอบสองนะครับบางทีอาจจะเคลียร์ mod อ่าไอวิลเลเจอร์ออกนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น mod ตัวทำ lag เลยนะครับผมแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับโอเคผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.